เปิดบอลเปิดกลางสนามนะครับผม
นี่เขาคุยกับคนปล่อยเมนอยู่อย่ามากวน
เวลาเดินแล้วนะครับผม ลงมาเมื่อกี้
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงใช่ไหม
บอลอยู่ที่ RiffStudio ครับตอนนี้โย
RiffStudio 3คะแนนลงไหมครับ ไม่ลงนะคิงขอบบน บังคิงโกะได้นะครับผม มาแล้วครับแต้มแรกไม่มาครับ
เมื่อกี้มีใครเล่นแป้นไหมครับ
มาแล้วครับผม ต่อมาลงไหม RiffStudio ฟาวนะครับผม
โอ้น้องบอลลงไปก็ฟาวเลย
ฟาวเวลาหยุด อันนี้หยุดเนาะโอเคครับ เวลาหยุดอยู่ที่11นาที25วินะครับและฟาว ลูกที่2สำหรับ RiffStudio นะครับสำหรับ
หนูไม่ต้องพูดแล้วหนูปวดหัว
กูไม่พูดก็ได้
หยอกหยอกหยอกเล็กหยอกเล็ก
กูไม่รู้จะพูดทำไม
คนภาคจะตีกันแล้ว วันนี้นะคะ
ลงไหมไม่ลงนะครับสองแต้มลงไหม ลงไปแล้วฮะ
เฮ้ยใครไปสู้กับพี่แพทเนี่ย คนอ่ะ
สกอร์20-17นะครับผม
ดูไปออกไลค์กับ พี่น้องรักก็กลับมาดูแล้วค่ะรู้ว่าสนุกค่ะ
สวัสดีคนดู9คนด้วยนะครับผม ตอนนี้ลุงโคบี้นำอยู่20คะแนนต่อ17คะแนนครับ
โอ้
บอลเปิดมาที่ RiffStudio
เอ๊ะ
พี่ปิ๊กตัดได้นะครับผม ลุงโคบี้ว่าไง
พี่ปิ๊กเล่น โอเคปะล่ะ
และยังไม่ลงนะ บอลอยู่ที่ลุงโคบี้ครับ
อุ้ยน้องคิงน้องคิง
ได้ตัดและ steal ได้นะครับผม
ไอจูงี้เลยเหรอก้าว
RiffStudio 2คะแนนนะ สกอร์ตอนนี้20คะแนนต่อ19คะแนนนะครับลุงโคบี้นำอยู่ฮะ อ้าว turnover ฮะยังไง โดนไหมโดนไหม2คะแนนครับ RiffStudio นำแล้วนะครับ21คะแนนต่อ20คะแนนนะ ไม่ลงนะไม่เป็นไรฮะ
เอาแม่ขอโทษ
บอลออกครับ แล้วบอลได้เปิดจากลุงโคบี้นะครับผม
เออหมุนกล้องไม่ทันตลอดเลย
เมื่อกี้ถ่ายกำลังมันนะครับมือสั่นอยู่เมื่อกี้ไม่ถ่ายกำลังมัน
อะไร เฮ้ยขำดังเขารู้หมด
เล่นหน่อยเล่นหน่อยไม่ต้องดูบาร์เซโลนาเยอะเล่นหน่อย
แต่จะยิงไม่เป็น
มาแล้วครับ fast break สำหรับ RiffStudio ลงมาแล้วครับ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับผม ลุงโคบี้ว่าไงครับ
ไม่ไหวบอกนะ เดี๋ยวเตรียมถังออกซิเจนให้สองถัง
ลงไหมยังไม่ลงแล้วขวามาได้ครับ
ไม่ล้วงนะไม่ล้วงนะ หล่อลื่นหล่อลื่นตรงนี้หล่อลื่น
ลงไหมครับผม ลงมาแล้วครับ2คะแนนสำหรับ RiffStudio นะครับ ก็ตอนนี้25คะแนนต่อ20คะแนนนะครับผม
โอ้โหเสียงดังนะ สามวิจ้า
ดูพี่เคผมนี่ ดูพี่เคผมดูพี่เคผมนี่
ก็คือคนพักไม่พักแล้วเหนื่อย
คนพลาดไม่พลาดแล้วเหนื่อย สกอร์27-20นะครับ RiffStudio นำอยู่ครับใน quarter ที่2นะครับ2คะแนนไม่ลงครับลุงโคบี้ ไปอีก2คะแนนครับ สกอร์29-20นะครับ RiffStudio นำอยู่ครับผม
มีแต้มยังเนี่ย3 ครบเลย quarter 2เนี่ยมียัง
มีแล้วมั้ง
มันไม่ยิงวะ ขอโทษค่ะขอโทษคนเราขอโทษ ความรู้สึกส่วนตัว
2คะแนนสำหรับลุงโคบี้นะครับผม ไปครับกำนันเต้ครับกำนันเต้เบอร์23นะครับ29-22นะครับ RiffStudio นำอยู่ครับผม เปิดมา พี่ปิ๊ก steal บอลได้นะครับ RiffStudio อ๋อ บึบบับอีก2คะแนนครับสำหรับ RiffStudio นะครับ
เราเชียร์ที่
เราบันตายเราบันตาย ไปเลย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  เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
พี่เต้ออก นักมวยเข้า เมื่อไหร่ลูกพี่ตีอยู่เลย ตัว
มาแล้ว2คะแนนครับ
ตานี่ลอยเลยเนี่ย
สำหรับลุงโคบี้นะครับผม
เชียร์ลุงโคบี้กดหนึ่ง
ตั้งการตั้งการ
ลุงโคบี้ภาคอยู่ตรงนู้น
ตั้งการตั้งการ
เชียร์ทีมลุงโคบี้กดหนึ่ง
เออ
เชียร์ลิฟต์กดสอง เชียร์กรรมการกดสาม
มาเลี้ยงติดไหมไม่ครับยังไม่ติด เมื่อกี้ลงไหมไม่ลงนะ
ไม่ลงไม่ลง
ยังไม่ลงฮะ ช่วยพี่ดูบอล
จ้า
ก้าวเดินขึ้นก้าวเดินขึ้นก้าว
อุ้ยพี่ป๊อปต้องเชียร์หนูแน่ๆหนูเชียร์กรรมการ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไอโซ่ไอโซ่ปล่อยปล่อยขอน้ำขอน้ำ
เชียร์คนภาคด้วยไหมคะ สามสามสาม
3คะแนน RiffStudio นะฮะ สกอร์ RiffStudio นำอยู่ 34-24 นะครับผม ลงไหม
ไม่ลง
RiffStudio นำใน quarter ที่ 2 นะครับผม ลงไหม
ใจแม่ น้ำมาพี่กรณ์เดี๋ยวมา
แล้วกูอีก
นี่น้ำพี่
ผมเปิดมาที่ RiffStudio ครับผม
มาแล้ว
คะแนนลงไหมยังไม่ลงฮะ
26-34
RiffStudio อยู่ฮะ
ไม่ต้องหวังแต้มแบบผมนะ
บอลหลุดครับ
อุ้ยอุ้ยจักรยานล่วงจักรยานล่วงเก็บจักรยานหน่อย
หนากว่าหนากว่า หนากว่าหนากว่า2คะแนนนะครับ RiffStudio
ว่าอย่างงั้น
เซตนี้ เป็นบาซ่าเกินไปหน่อย ทำหน่อย คุยกันเยอะหน่อยคุยกันเยอะหน่อยถามก็ได้ว่าวันนี้เล่นเสร็จกินอะไรดีคุยกันหน่อย กล้าให้กล้าให้กล้าให้ กล้าให้เซ็นเตอร์หน่อยดิ
พรุ่งนี้สลายุทธชิงที่3ใช่ไหมคะพี่ป๊อป สู้ๆนะคะ หนูเชียร์อยู่
จะให้ให้อย่ายื้ออย่ายื้อ
เวลาเหลืออีก5นาที10 วินาทีนะครับผม
เร็วกัดจ่ามึงก็น่าบีบกัดจ่าคนนึงเบอร์6กัดจ่ายเนี่ย
quarter ที่ 2
ก้าวเถ่าไปเลยก้าวก้าว ก้าวเถ่าไปเลย อุ้ยร้อนบอลอุ้ยจักรยานลอยเมื่อกี้
2คะแนนครับ RiffStudio
38 ต่อ
RiffStudio นำอยู่นะครับผม floater ลงไปฮะสำหรับลุงโคบี้ 38-28 นะครับ RiffStudio นำอยู่ฮะ
4 นาที4 นาที
4 นาทีนะครับ RiffStudio นำอยู่นะครับ38-28นะครับผม เซอร์ที่2
ฟาวอันสปอร์ตหมายเลข56
หยุดแล้ว ลืมกดหยุดเวลาอย่าลืมกดต่อเลยนะ ตรง scoreboard ยิ่งเอออยู่ เวลาหยุดอยู่ที่3 นาที 51 วินาทีครับ ลูกแรกลงไหมครับ ไม่ลงนะ
ผมไม่ยืดผมก็ตึงแล้วนะยืด แทงสนุกอย่างเดียวเลย
บอลไม่ลงนะ เกี่ยวได้ เมื่อกี้ฟาวป่ะ ฟาว
ไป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 
เอา
น้องคิงยิงน้องคิงยิง โอ้ยขอบคุณไปยี่เลย คะแนน
สกอร์ RiffStudio นำอยู่40-28 คะแนนนะ walking นะครับผม ไม่รู้พี่ปิ๊กแม่ก็บอล
บอลตายเพนน่าเป็นตัวนะ
แต้มตอนนี้40-28ค่ะ
3คะแนนลงไหมฮะยังไม่ลงครับ3คะแนน
โอ้ลูกแรกคุณได้ยิงนี่ เปิดคุณได้ยิงนี่
เวลาเหลืออีก1นาที49วินะครับ ลงมาแล้วฮะ2คะแนน40-30นะครับ2คะแนนครับ
อ้าย เอาละฉันพากับเราฉัน เหลืออีก1 นาทีครับ
1นาทีสุดท้ายนะฮะ50วิครับผม3คะแนน
45-30 ริฟนำ15 คะแนน
โอ้โหฮุกช็อต 13 วินาทีสุดท้ายนะผม10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับผม